สวัสดีครับเพื่อนๆ EP นี้เราจะคุยกันในหัวข้อ ปาฏิหาริย์ 3นะฮะ ปาฏิหาริย์ 3มีอะไรบ้าง ก็ 1. อิทธิปาฏิหาริย์ 2. อาเทศนาปาฏิหาริย์ 3. อนุสาสนีปาฏิหาริย์นะฮะ ในส่วนของ อิทธิปาฏิหาริย์ข้อแรก มีความหมายว่าอย่างไรครับ อิทธิปาฏิหาริย์ก็คือ การแปลงจากคนคนเดียวให้เป็นหลายคนได้แปลงจากคนหลายคนให้เป็นคนเดียวได้อย่างนี้นะฮะ เดินบนน้ำดุจเดิน บนดิน นะฮะเดินบนอากาศดุจเดินบนดินนะฮะอย่างนี้แล้วก็ลูบคลำดวงอาทิตย์ได้นะฮะ แล้วก็ ไปถึงพรหมโลกได้อย่างนี้ฮะอิทธิปาฏิหาริย์เป็นต้นนะฮะ ในส่วนของ อาเทศนาปาฏิหาริย์ก็คือ การทายใจคนได้ครับ ทายใจว่า คิดแบบนี้ตรึกแบบนี้ นะฮะ คิดในส่วนต่างๆทายยังไงก็ทายถูกว่าเขาคิดยังไงวิตกวิจารณ์แบบไหนนะฮะในส่วนของอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ก็คือปาฏิหาริย์ในคำเทศสอน เป็นปาฏิหาริย์ที่เราควร เข้ามาศึกษานะฮะตัวนี้เพราะเป็นสิ่งที่ พระศาสดาตถาคตของเราเนี่ยบอกว่านี่แหละคือปาฏิหาริย์ที่แท้จริง ปาฏิหาริย์ในคำเทศสอนของพระองค์เพราะคำเทศสอนเนี่ยคือตัวแทนของพระองค์ครับ ในส่วน2ปาฏิหาริย์แรกนั้นพระองค์ไม่ได้สรรเสริญไว้นะฮะ สรรเสริญไว้แต่เพียงปาฏิหาริย์ที่3คืออเทศนาปาฏิหาริย์นะฮะปาฏิหาริย์ในคำเทศสอน นะฮะ ก็คือ ในคำเทศสอนของท่านก็จะบอกว่าให้ทำแบบนี้ไม่ทำแบบนี้เรียนรู้แบบนี้ไม่เรียนรู้แบบนี้อย่างนี้ฮะ ก็เป็นปาฏิหาริย์ที่ เราควรนำเข้ามาปฏิบัติในตนเองว่าศาสดาของเราสอนเรื่องอะไรบ้างให้ทำอะไรเยอะให้ทำอะไรน้อยให้ทิ้งอะไร อย่างนี้ฮะเราก็เข้าไปเรียนรู้ ในส่วนรายละเอียดก็เพื่อนๆก็เข้าไปเรียนรู้ จากคลิปของพระอาจารย์ที่ได้พูดไว้อย่างละเอียดดีมากนะครับในส่วนผมก็จะเปิดหัวข้อไว้ตามเวลาเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับเพื่อนๆฝากสบู่ใบปอให้เพื่อนๆช่วยสนับสนุนเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับทักไลน์ทักเฟซกันมานะครับเพราะว่า โควิดนี้นะฮะ เราก็ไม่มีรายได้อะไรอยากให้เพื่อนๆช่วยกันฝ่าวิกฤตไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ผมจะนำธรรมะในส่วนต่างๆที่ แปลกๆออกไปให้เพื่อนๆได้รับรู้นะครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน EP ต่อไปครับ